ใน อี พี นี้ก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของปัญหาในการกำหนดและปัญหาของการใช้งาน เค พี ไอ ของหลายๆองค์กรนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อันที่จริงแล้ว ก็ได้เคยคุยไว้ใน โอ เค อาร์ Mentor Podcast นะครับ แล้วก็ใน เอช อาร์ Competence Podcast นี่แหละ ที่พูดถึงเรื่องปัญหาของการ ใช้ เค พี ไอ ในการทำงานของหลายๆองค์กรนะครับ ในการประเมินผล ในการวัดผลการปฏิบัติงานของพนักงาน และทำให้ เกิดข้อติดขัดหลายอย่าง ซึ่งในบางองค์กรก็แก้ไขโดยวิธีการผสมผสานเรื่อง โอ เค อาร์ หรือ Objective and Key Result เข้าไป หรือบางองค์กรก็มาปรับรื้อการกำหนด เค พี ไอ กันใหม่นะครับ หรือแม้แต่บางองค์กรเนี่ยก็ใช้วิธีการ เปลี่ยน เค พี ไอ ไปปรับใช้ โอ เค อาร์ ไปเลย โดยใช้ โอ เค อาร์ ระบบเดียว เค พี ไอ ก็ไม่ต้องทำอีกต่อไป เพราะมันมี Pain Point หรือว่า ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นจากการกำหนดและการใช้งาน เค พี ไอ ในหลายๆองค์กรนะครับ ใน episode นี้ก็เลยอยากจะคุยให้ฟังสั้นๆครับสักห้าเรื่อง ที่เป็นปัญหาของการกำหนดและการใช้งาน เค พี ไอ ซึ่งมักจะพบได้โดยทั่วๆไปกับองค์กรต่างๆนะครับ ท่านลองสำรวจดูในฐานะที่ท่านเป็น เอช อาร์ เนี่ยในองค์กรของท่านมีปัญหามีประเด็นอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่หรือไม่นะครับ พร้อมกับ จะให้คำแนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัวในการเป็นวิทยากรในการเป็นที่ปรึกษารวมทั้งการทำงานประจำของตัวเองด้วยนะฮะ ว่าเราจะปรับแก้หรือจัดการกับกรณีปัญหาการกำหนดการใช้งาน เค พี ไอ นั้นยังไงดีนะฮะ เรื่องแรกที่มักจะพบเลยก็คือ ผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการเนี่ย กำหนด เค พี ไอ ขึ้นมาโดยไม่ได้สนใจการมีส่วนร่วมของพนักงานครับ มันกลายเป็น เค พี ไอ แบบที่พนักงานชอบพูดกันเล่นๆว่า เค พี ไอ แบบฟ้าประทาน ซึ่งพนักงานก็ขยาดหรือไม่อยากทำเพราะไม่ได้ตั้งเองครับ ซึ่งพนักงานก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจเพราะมักจะเจอเป้าหมายของ ผู้บริหารที่กำหนดไว้ใน เค พี ไอ แบบว่าเป็นเป้าหมายสูงๆ เป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ดูไม่ได้ ประเมินดูว่าพนักงานเนี่ยมีขีดความสามารถในการที่จะทำให้ เค พี ไอ นั้นบรรลุได้หรือไม่นะครับ ซึ่งหลายๆองค์กรก็อยากได้เป้าหมายสูงๆแหละ แต่ก็ลืมไปว่าเอ๊ะการที่พนักงานจะทำเป้าหมายให้บรรลุได้เนี่ยมันต้องมี competency เนาะ มันต้องมีความรู้ มันต้องมีทักษะ มีพฤติกรรมการทำงานที่เอื้อ อยากได้เป้าหมายสูงๆ แต่ competency ไม่สนใจพัฒนา หรือว่าทักษะที่ต้องการใช้กับการทำงาน ความรู้ที่ต้องการใช้เพื่อให้งาน สามารถลงมือทำได้ผลเนี่ย ไม่ได้ฝึกอบรม ไม่ได้พัฒนากันเลย ไม่ว่าจะโดยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นะฮะ มันก็เลยกลายเป็น เค พี ไอ แบบฟ้าประทานที่ อยากได้ตัวเลขสูงๆ แต่ไม่พัฒนาไม่ทำอะไร คราวนี้ ผู้บังคับบัญชาหลายๆท่านเนี่ยก็แอบคิดเนาะ อันนี้ผมอยากให้ เอช อาร์ ลองลอง ไตร่ตรองเรื่องแบบนี้ว่าเกิดขึ้นกับองค์กรของท่านหรือเปล่านะฮะ ผู้บังคับบัญชาในองค์กรหลายๆแห่งเนี่ยแอบคิดว่าพนักงานก็คงจะรู้ๆกันอยู่แล้วมั้ง ทำงานในแต่ละปีแต่ละปีประสบการณ์ก็เติบโตงอกงามขึ้นทุกๆปีอะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นกับทุกๆคนเนาะ พนักงานที่เขาคิดได้ พนักงานที่เขา หมั่นฝึกฝนพัฒนาทักษะความสามารถของตนเองเนี่ย ก็จะเป็นพนักงานจำนวนน้อยที่เป็น high performer ของเรา แต่อย่าลืมนะครับ เรามีพนักงานอีกสองกลุ่ม คือกลุ่มที่เป็น average performer ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็อยู่อยู่ในระดับที่องค์กรเรายังพอจ้างไหว รับได้ก็จ้างกันทำงานต่อไป แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นพวก non performer คือผลงานไม่ดีอ่ะ กลุ่มนี้ก็ต้อง serious ในการบริหารจัดการต่อไปนะครับ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองครับ ตัวผู้บริหาร ตัวผู้จัดการบางท่านนะฮะ ย้ำว่าบางท่านไม่ได้หมายถึงทุกท่านนะฮะ ไม่ได้ทำ performance management คือไม่ได้บริหารผลงานครับ สนใจในการประเมินผล สนใจแต่จะเอาผลจากการประเมินไปจ่ายค่าตอบแทน แต่ท่านลองนึกดูนะครับ การที่พนักงานสักคนหนึ่งจะทำงานได้ผลงานเนี่ย เราต้องตั้งเป้าใช่ไหมครับ เป้าเนี่ยมีสองเป้าฮะ เป้าอันแรกเรียกว่าเป้าผลลัพธ์ของงานที่เราต้องการ มักจะกำหนดออกมาเป็น เค พี ไอ นั่นแหละ จะเป็น โอ เค อาร์ ก็สุดแท้แต่ แต่อีกเป้าหนึ่งที่ท่านควรจะต้องตั้งคือเป้าหมายของการพัฒนาบุคลากรครับ พัฒนาว่าเขามีความรู้มีทักษะมีพฤติกรรมการทำงานที่มันสอดคล้องกับที่เราต้องการหรือยัง ในองค์กรที่เขาทำระบบ competency เนี่ย เขาจึงคุยกันง่ายขึ้น เพราะว่าเขารู้แล้วครับว่าพนักงานในตำแหน่งหนึ่งๆ ในระดับตำแหน่งใดๆเนี่ย มันต้องมีความรู้ทักษะมีพฤติกรรมการทำงานตามที่คาดหวังอย่างไร เพราะจะกำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรมเอาไว้ เมื่อ เรารู้แล้วว่าเป้ามีสองเป้า คือเป้าผลลัพธ์ของงานแล้วก็เป้าของการพัฒนาพนักงานเนี่ย ก็ต้องลงมือพัฒนาครับ วิธีการลงมือพัฒนาก็ใช้หลากหลายมากมาย จะฝึกอบรม จะใช้วิธีการ mentoring จะใช้วิธีการ coaching จะใช้วิธีการอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ และควรจะต้องเป็นการมุ่งพัฒนาที่พนักงานได้ประสบการณ์โดยตรง กับตัวงานด้วย โดยเฉพาะ โอ เจ ที แล้วก็ให้เขาลงมือทำงาน หรือการมอบหมายงานเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆ และให้เขาลงมือทำงาน เราในฐานะผู้บังคับบัญชา หรือท่านในฐานะที่เป็น เอช อาร์ ก็คอยไปกำกับ หรือคอยไปให้คำแนะนำหรือส่งเสริมให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขา feedback สะท้อนผลงานของที่พนักงานทำออกมาได้กันอย่างสม่ำเสมอ โดยอาจจะเซตระบบขึ้นมา เพื่อคอย track การ feedback ของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ก็จะช่วยให้หัวหน้างานได้บริหารผลงานมากขึ้นครับ ส่วน ในระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีการประเมินผลงานสักรอบหนึ่งรอบครึ่งปี กับปลายปีเนี่ยต้องประเมินผลงานแน่ๆ เพราะต้องนำไปสู่การขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัสพนักงานถ้ามีนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันที่สามครับ เป้าหมายขององค์กร เป้าหมายของหน่วยงาน เป้าหมายของพนักงานไปกันคนละทางเลยครับ คือไม่เชื่อมโยงกัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาพนักงานตั้งเป้าหมายผลงานตั้งเป้าหมายตาม เค พี ไอ ต่างๆเนี่ยก็มักจะเอาหน้าที่งานประจำของตัวเองนั่นแหละมาตั้งซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่มันอาจจะไม่พอครับ และแน่นอนครับผลงานของพนักงานจำนวนนึงมันเกิดจากการประจำไง ดังนั้นงานของพนักงานเนี่ยก็จะมีอยู่สองโหมดเสมอโหมดงานประจำกับโหมดงานเชิงพัฒนาท่านสังเกตดูสิครับว่า ในชีวิตการทำงานของตัวท่านเองในฐานะที่เป็น เอช อาร์ เนี่ย ท่านมีงานประจำหน้าเดียวไหมผมว่าไม่นะท่านจะมีทั้งงานประจำและงานมอบหมายใดๆที่ manager มอบหมายที่ตัวผู้บริหารระดับสูงมอบหมายลงมาให้ท่านสมมติว่าท่านเป็น manager เองนะฮะนั่นแหละคือ ท่านก็ต้องมาดูสักนิดหนึ่งว่าเป้าหมายที่เราทำนะงานที่มันทำบรรลุออกมาแล้วเนี่ย มันสอดคล้องกับ objective สอดคล้องกับเป้าหมายของฝ่ายไหมสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรไหมสอดคล้องกับกลยุทธ์ทิศทางที่องค์กรต้องการเดินไหมครับถ้ามันสอดคล้องต้องกันเนี่ยเรียกว่ามันมี alignment เนี่ยเวลาบริหารจัดการมันมันก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะได้ผลงานอะไรแบบที่มันไม่ไม่พึงประสงค์การบริหารงบประมาณอะไรต่างๆก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนครับอย่างที่สี่เนาะ ท่านควรจะมุ่งเน้นการกำหนดตัวชี้วัดผลงานไปที่ระดับผลลัพธ์แบบ outcome มากกว่าที่จะเป็น ผลลัพธ์ที่เกิดมาจากกระบวนการหรือที่เรียกว่า output นะครับ ไปดูที่ outcome และ กำหนด เค พี ไอ นั่นแหละครับจาก outcome เป็นตัวหลักเลย ส่วน performance indicator หรือ พี ไอ เนี่ย จะกำหนดไว้หลายตัวก็ได้จะวัดที่กระบวนการจะวัดที่ input ก็ไม่เป็นประเด็นอะไรฮะ เพราะสิ่งที่เราต้องการจริงๆและควรจะต้องชี้ไปที่ เค พี ไอ เลยก็คือตัว outcome ดังนั้นหลายๆองค์กรก็จะ manage กับกรณีแบบนี้โดยการกำหนดให้ตัวชี้วัดมาเป็น Key Result Indicator หรือ เค อาร์ ไอ ซะ ย้ำนะครับว่า Key Result Indicator มันก็คือ Key Performance Indicator นั่นแหละแต่เป็น Key Performance Indicator ในโหมดของ Result มากกว่าที่จะเป็นโหมดของ Output Result ที่เป็นในระดับ Outcome นะครับย้ำเป็น Result ที่เกิดขึ้นแบบดูผลลัพธ์บั้นปลายที่เกิดจากการปฏิบัติ ไม่ได้ไปดูผลที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำงานใดงานหนึ่งนะครับเช่น สัมภาษณ์พนักงานแล้วจะเป็น เค พี ไอ ไม่ใช่ฮะแต่ผลลัพธ์ก็คือได้พนักงานออกมาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ แนะนำเลยให้กำหนด ตัวชี้วัดผลงานหลักของเราเนี่ยให้เป็น Key Result Indicator แทนครับ เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งและผมว่าหลายๆองค์กรเจอนะคือพนักงานไม่อยากตั้งเป้าหมายสูงครับ พนักงานตั้งเป้าหมายแค่พอทำได้ ตั้งเป้าหมายแค่มันไม่แตกต่างจากปีที่ผ่านมา ที่เป็นแบบนี้คงจะเป็นเพราะกังวลครับว่าผลงานไม่ดีแล้วอาจจะไม่ได้โบนัสถ้าสมมติว่ามีนะฮะหรือไม่ได้ขึ้นเงินเดือนในอัตราที่ดี นั่นแหละคือเหตุผลอันหนึ่งที่ เป็นที่มาที่ทำให้หลายๆองค์กรปรับโหมดไปใช้ โอ เค อาร์ หรือ Objective and Key Result เพราะว่ามันไม่ได้ไปเชื่อมโยงโดยตรงกับตัว การขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัส เรียกว่าไม่ได้ไปเชื่อมโยงกับการจ่ายค่าตอบแทน แต่มันก็มีกลิ่นอายของการจ่ายโบนัส การขึ้นเงินเดือนจากการดูผลของ โอ เค อาร์ ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่สัดส่วนหลัก มันมีปัจจัยในการประเมินเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่จะประเมินเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนแล้วก็จ่ายโบนัสนะครับ นี่คือตัวอย่างปัญหา ห้า เรื่องนะครับ ที่มักจะพบในองค์กรโดยทั่วๆไปที่ใช้ เค พี ไอ ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องยกเลิกการใช้ เค พี ไอ นะครับ แต่ท่านในฐานะที่เป็น เอช อาร์ เนี่ย ท่านต้องลองมอนิเตอร์ปัญหาต่างๆเหล่านี้และพยายาม solve มันทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ และหลายเรื่องมันก็มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน บางเรื่องเป็นปัญหาที่ไป kick off ปัญหาอื่นๆตามมาด้วย ดังนั้นเวลาดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ย แก้ไปทีละเรื่องนะครับ แต่แก้ให้มันครบๆทุกๆเรื่องนะครับ มันก็จะช่วยให้องค์กรเดินไปสู่เป้าหมายผลงานที่ต้องการได้ผลดีมากขึ้นครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ